สวัสดีครับ
อะไรคะเนี่ย อะไรคะ
เชื่อฟังเฮ้ยพี่
ฮะ
ตรง
พี่เขา
ค่ะพี่มาพี่คุยกับหนูกับพี่อย่าเพิ่งปัดคือหนูโดนปัดมาแล้วพี่คือคนที่สามที่คุยกับหนู
อ่า <laughs>
หนูอยากรู้ว่าหน้าแบบเนี้ยหนุ่มจีนชุดไหม
อาจจะยัง ล้อเล่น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 
คือคือต้องทำไงก่อน
แซวแซวแซว
พี่แล้วหนูต้องทำไงคือเมื่อกี้หนูเจอมานะประมาณสองคนใช่ไหมคนแรกแนะนำว่าให้หนูกรีดตาแบบนี้แล้วก็ทำตาสองชั้นเป็นเทคนิคแบบดารา
เออ
เสร็จปุ๊บพี่คนเมื่อกี้เขาแนะนำอีก เขาบอกว่าให้หนูปัดแก้มให้แดงขึ้นแล้วก็แบบ
อืม
เนี่ยเห็นปะ
อ่ะ
อืมเหมือนเลยแล้วหนูแล้วหนูก็แบบว่าเทคนิคสาวจีนก็คือแบบว่าแต่งหน้าแบบร้องไห้ไงเนี่ยใต้ตาแดงเห็นปะ
อ่า
เห็นปะ เหมือนยังหนุ่มจีนชูดไหมเอางี้
ผมผมว่านะ คือที่ผมอ่ะบอกว่ายังอ่ะเพราะผมรู้สึกว่ามันอ่ะขาดไปอย่างหนึ่ง
ค่ะแล้วพี่พูดมาเลย
เอางี้ครับเดี๋ยวผมลองถามคนดูให้ว่าควรยังไง
เอาดี
คนดูครับ คนดูคนดูว่าควรมีตรงไหนเพิ่มครับที่แบบหนุ่มจีนเนี่ยชอบเลยเอาคนดูว่าไงครับพิมพ์มาหน่อยมาเดี๋ยว
พี่หนูจะเป็นลมแล้วตอนเนี้ย
จริงแต่
มันไม่ได้อายแค่สองคน มันไม่อายแค่สองคนอ่ะมันอายกี่คนอ่ะ
เออแต่แต่ นี่นี่มีคนบอกว่า dolly eye ครับ
อ๋อนั่น
หรือว่าต้องต้องทำปากอ๋อพี่รู้แล้วเพื่อปากน้องยังไม่ work
จริงเหรอพี่แต่คนเมื่อกี้บอกว่าให้ทาใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าสาวจีนชอบจูบุ
ใช่ มันยังใหญ่ไม่พอ
ฮะเอาดี
อ้าวหนูเคยเห็นไหมแบบว่าเขาชอบส่งจุ๊บใช่ไหมแบบว่ามันจะเป็นปากอันเนี้ยคือสีมันออกออกแบบมันเบาไปอ่ะสีมันออก
เอออ๋อ
มันเบาไปเหรอ
ชมพูแบบพีชพีชเกินอ่ะอยากได้แบบสีแดงอ่ะน้องแบบเป็นรูปเป็นรูปจุ๊บเลยอ่ะเป็นรูปแบบว่าเหมือนปากจุ๊บอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเหมือนอันเนี้ยเหมือนอันเนี้ย เนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยพี่มันก็ฝืนมันฝืนมันฝืนธรรมชาติเกินนะเอางี้ตอนนี้ต้องเอา
อยากได้ทรงเนี้ยน้องได้ไหม
dolly eye หรืออะไรก่อนดี
เอาเอางี้ขอ dolly eye กับปากได้ไหม
ได้พี่รอแป๊บหนูหนูไปทำ
ได้เลย
dolly eye แป๊บหนึ่ง dolly eye นี่คือต้องประมาณไหนพี่ตรงนี้เหรอ
เออนี่ว่าใส่ชุดขาว taste จีนเลยนี่
นึก
จีนไหนเนี่ยพี่
น่าจีนเตี้ยน้องกูดูทรงละ โตอินนี่เขาบอกเป็นโตอินเลยอ่ะ
เอางี้ โตอีเลยเหรอบ้า
เออ
แต่พี่คนเมื่อกี้เขาบอกให้ถามเขาบอกว่าเจอหนุ่มจีนเจอหนุ่มจีนปุ๊บถามหน่อยว่าเหมือนคนอินเดียไหม
ไม่ ใครมันพูดอย่างนั้นน่ารักขนาดนี้จะเหมือนอะไรแต่งหน้าเอาใจหนุ่มจริงขนาดนี้จะเหมือนสาวอินเดียอะไรล่ะ
อืมเขาพูดอะไร จริงเหรอ
อืม
หนูก็เลยบอกเขาว่าจะมาจีบหนุ่มจีนแต่งหน้ามาจีบหนุ่มจีนจะมาอินเดียอะไร
เออพี่ก็เห็นด้วยพี่ก็ว่างั้นแหละน้องเอ้ย
แป๊บนึงนะพี่มันยังไม่ขึ้นเลยอะ
ได้ครับ
ได้ยังเห็นยัง
อ่าคนดูครับอันนี้ work ยังคนนี้ work ยัง
เห็นยังเห็นยังเนี่ย
เฮ้ยมามาว่ะมาว่ะ
มาว่ะมาว่ะ
มาว่ะ
มาเลยอะมาเลย
แต่ตรงหน้าผากมันบางไปหรือเปล่า
อะไรนะอะไรนะ
ตรงหน้าผากตรงนี้มันบางไปหรือเปล่า
เอากูออกไป
มันยังโอ้ย
จากตรงนี้สักที
แป๊บนึง
อ่าเอาสองข้างด้วยน้องมันไม่เท่ากันอ่ะ
อ๋อ เอาก็อย่าพึ่งดิพี่ทีละข้างดิข้างนี้ได้แล้วใช่ไหม
นี่คนดูบอกว่าตรงหน้าผากบางไปบางไปน้อง
เออ
ตรงหน้าผากบางไปคืออะไรบางไป
แดง
เนี่ย
แดงแดงอะวางไป
แดงๆอ่ะบางไป
แล้วมันต้องวาดเป็นแบบไหนอ่ะ
ก็อาจจะต้องจุดให้มันเข้มๆอะครับน้องแบบเป็นจุดวงกลมอะครับ โอ้ยเออเออเออเฮ้ยเฮ้ยคือคือเฮ้ยคือจริงคือจริงคือจริงเอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงน้องอีกนิดนึง
คืออะไร
แบบว่าทรงมันได้อะคือคือแบบว่าทรงมันได้อะ
มันได้ใช่ไหมพี่อืมเขาก็ทักหนูว่าแบบหน้าน่ารักเหมือนสาวจีนเลยเขาอย่างนี้
เออเออเออ เออเออจริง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 
แต่พี่คือคนที่สามนะที่คุยกับหนูนอกนั้นปัดทิ้งหมดเลย
โอ้ยน้องไอ้พวกนั้นมันตามไม่ถึง
ขอบคุณมากพี่ที่คุยกับหนูพี่
เออพวกนั้นมันตามไม่ถึงน้องแต่พี่ว่าอ่ะตอนนี้
อืม
work แล้วอันนี้ work แล้ว
อย่างนี้แหละ
เฮ้ยใช้ได้ว่ะคนดูใช้ได้เนาะ
ใช้ได้แล้วใช่ไหมคนดู
เติมหน้าผากกับปากอีกนิดแจ่มเลยครับนี่คนดูพิมพ์
เดี๋ยวดิขอนี้ก่อนเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเฮ้ยเห็นไหมพี่อายัง
เออเอ้ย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 เทคนิคเทคนิคแต่งแต่งหน้าเองใช้ได้เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไง เฮ้ย พี่หนูจะไปเปิดช่องแล้วทุกคนอย่าลืมไปติดตามหนูนะ
เอ้ยเอ้ยดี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 คนดูครับถ้าเกิดเขาเปิดช่องไปติดตามด้วยนะเอ้ยใช้ได้ว่ะ
หนูพูดเล่น หนูพูดเล่นครับผม เป็นไง
เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ คนดูเนี่ยบอกว่าขาดขาดจุดจุดตรง
เดวยัง
เออจุดเลย
นี้
จุดแดงใช่ไหมหนูต้องวาดเป็นแบบไหนพี่มีเล็บปะ
ไม่ไม่ต้องเอาเป็นให้เป็นวงกลมอ่ะเพื่อนน้องหน้ารู้อยู่ใช่ไหมล่ะ
ให้เป็นวงกลมเหรอ
อืมเลย
เออเพื่อนน้องหน้ารู้อยู่ฮะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง วงกลมใช่ไหม
ใช่
เฟรมมันกลัวมันสะท้อน
วงกลม
กลัวมัน
เออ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 กลมแล้วแต่ว่ามันต้องชัดชัดกว่านี้หน่อย
กลมยัง
ขออีกนิดขออีกนิดขออีกนิด เออส่วนพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเกินเดี๋ยวเยอะ
Help Help me please เฮ้ย
เฮ้ยใช้ได้ขาดปากขอปากเป็นรูปจุ๊บแบบเมื่อกี้เลย
อ๋อ
ปาก
ปากเหรอ
ใช่ครับเอ้ยอันนี้มันสีชมพูเปล่าเอาสีแดงอะน้อง
แดงอยู่นะ
เออเออโอเคโอเคเอาจัดเลย
ไม่รู้ทางมาอาจจะเสียเหรอแต่จริงๆปากหนูตอนในกล้องก็แดงเอ้ยในในตัวจริงก็แดง
อุ้ยอันนี้เออ
ใช่แต่ในกล้องมันไม่ค่อยแดงไง
แค่แค่ตรงนี้แค่ตรงนี้แค่นี้
เออใช่ใช่ใช่เอาเอาข้างบนด้วยเอาข้างบนเอออย่างนั้นน่ะ
ตรงนี้อ่ะเออ เริ่มเริ่มหายใจอย่างนี้
แต่ไม่ โอ้ยน้องน้องรู้ใช่ไหมว่าเวลาทาปากถ้าจะเป็นพอสอจีนเขาต้องทาเลยริมฝีปากมาเลยมันต้องให้เป็นรูปทรงเลยที่มันเลยฝีปากมาเลย
เออยังไม่ต้องเลยตรงนี้
เออ
อันนี้อันนี้คือริมฝีปากนะอย่างเงี้ย
ใช่มันต้องเลยมาเลยวาดรูปเองเลยเออ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออ เอออย่างนั้นแหละแต่เองต้องทาฝั่งนี้ด้วย จริงๆสวยแล้ว
เอางี้ถ้าแต่งแบบนี้หนุ่มจีนชุดไหม
ชุด
ชุดอะไรชุด
ชุดคือว่าชุด
ไม่เอางี้ร้อยคนน่ะก็เลือกเองทั้งร้อยคนน่ะน้อง
เอาดี
เอออ่ะเฮ้ยเฮ้ยคนคือ
เอ้ยอย่างงี้
สวย สวยมาก สวยมากที่สุด สวยจนพจนานุ
คนคือคนคือ เฮ้ยเหมือนจริงเหมือนจริง
พี่ขอบคุณมากที่มาคุยกับหนูหนูได้แนวทางแล้ว
เอ้ย เอ้ยคนดู
คือมึงคือว่ามึงต้องเช็ดขอบนิดหน่อย
เนี่ยคนดูพิมพ์บอกว่า
เช่นขอ
แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย
เอ้ยแสดงว่าเมื่อกี้ไม่ดีหรอเอ้ยเขาหลอกหนูทั้งสองคนเลยดิ
เออ ใช่พวกเมื่อกี้มันหลอกหนู
นิสัยไม่ดีเลยอ่ะเอ้ยมันหลอกคนอื่น
น้องไฮไลท์ดังหรือยังเนี่ย
พี่มันได้แค่นี้หนูมีแค่นี้อ่ะ
ไม่แบบว่าต้องไฮไลท์เพิ่มหรือเปล่าลองไฮไลท์เพิ่มไหมไม่พอหน้าพอสอจีนอ่ะมันต้องมันต้องพุ่งๆไงเคยเห็นบ้างแบบหน้าพอสอเขาจะพุ่ง
อ๋อพูดเออ
พี่หนูว่าหนูก็ปัดเยอะแล้วนะ
ๆอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
อีกหน่อยเหรอ
เฮ้ย ลองลองอีกข้างอีกอีกข้าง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 
ขึ้นยัง
โหเดี๋ยวนี้มันมันเจ็บอ่ะ
เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ย
เป็นชุด
เฮ้ย
เพิ่มไฮไลท์ก่อน
นี่ เฮ้ยใช้ได้ว่ะเฮ้ยคนดู
เหมือนรองเท้าอยู่
หน้าหน้าขาวกว่านี้ได้ไหม
โอ้ยพี่มันจะกลบทุกอย่างที่หนูแต่งมาหมดเลยนะถ้าหน้าเขาคนเนี้ย
ก็ก็ทาแค่แก้มก็ได้เอาถ้างั้นน่ะขาวแค่แก้มก็ได้
เอา
เอาก็ได้ก็ได้
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ก็ทำให้ก็ได้ อย่าลืมส่งหัวใจให้พี่เขาด้วยนะ
อืม
กดขอคนละพันไลค์ตอนนี้
อืม
โดเนทด้วยก็ดี
เฮ้ยเฮ้ย
เล่นๆครับเขา
เฮ้ยใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะ
ได้ยัง
เออ
เฮ้ยแต่มันจะโดนอันนี้อะดิ
เออก็ค่อยๆทาพอ โอ้ยแต่พอหน้าหน้าขาวอย่างนี้แล้วแบบเหมือนเหมือนคิ้วมันโดนไม่มันสวยขึ้นแต่ว่าเหมือนคิ้วแบบมัน
สวยขึ้นปะ
drop ๆลงปะเพราะว่าคิ้วมันไม่ได้เข้มตามอ่ะเพราะเมื่อกี้แต่งหมดแล้วแต่คิ้วยังไม่ได้เพิ่มตามอ่ะอาจจะต้องเพิ่มเพิ่ม
อะไรเนี่ยแล้วแล้วคนเมื่อกี้บอกหนูว่าอะไรพี่เขาบอกว่าต้องคิ้วบางๆเขาให้หนูก็คิ้วเลย
ไม่ ไม่คิ้วมันต้องหนากว่านี้ไม่เพราะว่าเราทาแป้งเพิ่มไงพอตาทาแป้งเพิ่มอ่ะพอมันขาวตรงตรงอื่นอ่ะมันเลยดูขาวตามมันต้องทาให้เข้มกว่านี้อีก เอ้ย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 คือคือเอ้ยเอ้ยดีขึ้นดีขึ้นเฮ้ยดีขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะเอาคิ้วอีกหน่อยเอาคิ้วหน่อยเอาเอาจริงจะโกหกทำไมล่ะ
เป็นไง จริงปะเนี่ย อุ้ยแป๊บนึง
เบส
เอาคิ้วใช่ไหม
เออนี่ผู้ชายมีคนคนพิมพ์
สีอะไร ไม่มีมีแต่สีดำ
มีคนพิมพ์บอกว่าผู้ชายจีนเริ่มตามหาตัวแล้วนะ
เอาสิ
อ่า
พี่พี่พี่เราไม่น่ามาเจอกันเลย
ทำไมอ่ะพี่ดีใจมากที่ได้เจอหนูเนี่ย
หนูก็ไม่น่าทำแบบเนี้ยอยู่ดีๆหนูก็อยากทำตัวแบบเนี้ยวันเนี้ยแล้วหนูก็ได้มาเจอพี่เนี่ยงงมากเลย
เออ ดีแล้วน้องเราเราเราถูกคู่เราที่เรามาเจอกันอ่ะ
เฮ้ย
แต่พี่ดีใจมากเลยนะที่ได้เจอหนูอ่ะ
เอางี้คิ้วทรงอะไร
มีทรงด้วยเหรอ
มี
มีรูปหัวใจไหม
อุ๊ยยากเกินเอาง่ายๆที่ความสามารถหนูถึงอะ
มีคนบอกว่าคิ้วทรงยักษ์ได้ไหม
ทรงยากเหรออาจจะยากไป
เอาเอางี้เอาเอาที่เราเอาที่เรามั่นใจเลยเอาที่เรามั่นใจเลยแต่ขอเข้มเข้ม
ความสามารถไม่ถึง ได้ ทรงยูนิคอร์น
รู้จักคนชื่อจูนไหมครับ
อุ้ยพี่พี่รู้จักจูนได้ไง
ชวนชวนจูนมาคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับ
พี่จูนอยู่ข้างหลัง เห็นปะ
อืม
พี่รู้ได้ไง
ทาต่อเลยครับทาต่อเลยครับ
A few moments later.
เออเก่งนะ
คิ้วทรงยูนิคอร์นเป็นไง
เอ้ยใช้ได้ใช้ได้แต่ตรงนี้ต้องเข้มอีกหน่อยตตรงนี้ต้องเข้มอีกหน่อย
สองตัวมาเจอกัน มันเป็นคู่รักกันนะตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้
อ่ะ เออดีว่ะ
คิ้วหางคิ้วยังไม่เข้มอ่ะเพื่อน
อ้าวเหรอ มึงมึงก็เหมือนเขาเลยเนาะ มึงก็ทำกูเนาะ
เฮ้ยใช้ได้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 อีกข้างหนึ่งอีกข้างนึงยังไม่เข้ม
เอางี้หนุ่มจีน หนุ่มจีนคอมเมนต์เลย
ใครชอบนะครับหนุ่มจีนคนไหนชอบนะครับคอมเมนต์มานะครับ
หนุ่มหนุ่มตีก็ได้หนุ่มตี
อ่า หนุ่มตีหนุ่มจีนคอมเมนต์มาเลย
ถูก โอ้ พี่ขำอะไรหนูกลัวเนี่ย
แป๊บนึง คนดู คนดูมึงดูเมนนี้คนดูมึงดู
เอ้ยพี่เสียงดังจูนมันนอนอยู่
ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ
จูนมันอยู่มันมองแล้วน่ะตาเขียวเลย
โอเค ขอโทษ
เป็นไง finish look
อืมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ย
หนุ่มจีนชูดยัง
ชูดดีน้องน่ารักขนาดเนี้ยคือ
เอาดี
ไม่ชูดอ่ะทักมาด่าพี่ได้เลย
งั้นทักเลยตอนนี้
อย่าพึ่งลองก่อน
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ยังไง
ก่อนหน้าพี่เจอหนุ่มตีปัดหนีหมดเลยงงมากขนาดสวยขนาดนี้มันคือหน้าหนู
นี่ไงนี่ไง ก็หนู หนูยังไม่ได้แต่งมาเจอพี่ไงแล้วเนี่ยพี่ช่วยปรับลุคหนูให้ดูดีเก๋เท่
เอาดี
โอเย่ ไหนโพสท่าให้กล้องสักทีได้ไหมเล่า
หนุ่มจีนที่ปัดนะอย่ามาเสียดายทีหลัง
เออหนุ่มจีนที่ปั่นนะยังมาเสียดายทีหลัง
ใจคนละพันใจหน่อย
หน้าเทสนี้หนุ่มจีนเอาขึ้นหิ้งเลยครับ
เอาด
สวยเหรีอครับ
พี่อย่าโยนดิ
อ๋อโอเคแซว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 
โห
แซว ตัดคลิปลง TikTok ได้ใช่ไหม
อ๋อได้ได้เลยได้จะไป
ได้ เพื่อนจะปักตะกร้าพี่
หนูมาคอมเมนต์หนูมาคอมเมนต์ในคลิปนะใช่ไหม
ได้เดินไปคอมเมนต์เลย
ได้เลย ได้เลย
โอเคครับ
เขียนแฮชแท็กพระแม่กาลีนะ